สวัสดีครับ สวัสดีท่านด้วยนะครับผม อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับหรือ @busandtruck นะครับ ย่อๆสั้นง่ายๆครับ ชื่อก็เปลี่ยนใหม่ นี่นะทุกคน FM1A เกาะเรียนไชย high speed นะครับ3 3 4 ฟังเสียงท่อนี่เสียงเดิมผลิตเลย แต่ไม่รู้ว่ามีอะไรหมกข้างในอยู่หรือเปล่านะ นี่ครับ ลูกสองคันกระบะ3มิตรนะครับ โอ้โห นี่รองด้วยแผ่นเหล็ก นี่ครับพื้นหน้างานครับ ประมาณนี้นะ ทางเข้าและหนืด ดินกันแบบเข้ากันแบบโหสุดแรงหลายเจ้า เมื่อกี้ไอ้ตัวเนี้ยมันคือ high speed นะครับ344 high speed
บ้านก็ได้ขาย รถก็ได้ขาย สมบัติพัสถานพ่อแม่ให้มา
เดี๋ยวหักซ้ายเข้าเลย
อย่าเพิ่งหักไม่พ้นงานไม่พ้น พูดไป ไม่พ้น
นี่นิ่มๆเลยครับ หนึบๆเลยเนี่ยเหนียวเลย กดไปโก้ SK 200 Super X ครับ ไม่พ้น มาชมพลัง 344 เดิมๆกันนะครับ ซีรีส์นะครับทุกคน FM1A High Speed เฟืองเร็วครับ อุ้ย น่าจะมีกล่องอะไรบางอย่างครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหได้การเว้ยได้การเว้ย โอ้โหท่วมครับท่วมครับ โอ้โหโดดท่วมเลย โดดดับเลยครับ
เบาเบา
โอ้โห น่าเหนื่อย เฟืองเร็วนะ ดูที่เฟืองเร็วครับ
ไปส่งไปเลยแซงซ้าย ไป
โอ้โห
เอาเดี๋ยวหน้าวัน
เฟืองเร็วครับ เหนื่อยน่าดูเลย โอ้โหโดด ต้องโดดครับ
เบาเบาเดี๋ยวแรงซ้าย
ต้องเรียกรอบแล้วโดดครับไม่งั้นไม่ไป
เดี๋ยวได้มา ง่ายง่าย มา
น่าจะมีดันรางนะเนี่ยดูทรงนะ น่าจะมีกล่องแล้วแหละ แต่ไม่ คือมีกล่องแล้วมันก็ไม่รอดครับเพราะว่าแบบ งานมันหนักนะโอ้โหท่อเงียบเงียบเดิมไหมเนี่ยท่อเงียบไหมเนี่ยท่อเดิม
เฮ้ยมาเลยจะตีตั้มนะ มาเลยจะแรก เอามาสุด
โอ้โห สุดเลย เหนื่อยอะไรงี้นะ อันนี้กล่องเดิมไหมพี่ คันนี้กล่องเดิม
รีมาแล้ว
อ๋อกล่องดีแล้ว
รีแล้วแต่คันเร่ง
โอ้ตาย
โอ้ถ้าไม่รีไม่ไหว
เฟืองรอบเฟืองเท่าไหร่เฟืองเร็ว เฟืองเร็วนะ โอ้โหสุดเลย อันนี้มันเกตันนะพี่ตูน
อันนี้ ZF ป่ะ ZF ป่ะเกียร์ ZF ใช่ไหม
อ๋อ ZF อยู่
อันนี้มัน3 3 4 ป่ะ
ครับ รุ่นนี้ใช้เกียร์ ZF นะครับ ถ้าวิเตอร์นี่ก็เป็น M109 แล้ว เกือบ <laughs> เกือบ รุ่นนี้เป็น ZF แล้ว แต่ว่า รุ่นนี้เป็น ZF อยู่นะครับ วิกเตอร์นี่เป็นเกียร์รุ่น Hino M009 การใช้งานก็จะแบบ
ไปลงหมด
เหมือนอีตันเลยครับ อ๋อนี่รถ remap มาแล้ว
เกี่ยวสายไฟก็ร้อง
แต่กำลังเครื่องมันน้อยครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ รถ remap มาแล้วครับเนี่ยอันนี้มี remap แล้วก็ มีกล่องคันเร่งนะครับคันเร่งไฟฟ้า แต่คือมันยังไปไม่ไหวครับก็เนื่องด้วยแบบอาจจะแบบ เครื่อง34มันเล็กด้วยแหละครับ อาจจะแบบ เครื่องเล็กแล้วก็ เกียร์ อัตราทดมันอาจจะ ไม่ได้ สูงมากครับ แล้วก็รอบเฟืองมันก็ เฟืองไวด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็ดิ้นด้วยตัวเองได้ก็มันก็เอาเรื่องอยู่แหละครับเอาจริงนะ36ไปดีกว่าสิ
ฮะ
36ไปดีกว่าไหม
อันไหน
ถ้าเทียบกับอันเนี้ย เหรอ
แล้วผมใจผมว่า มันก็ดีอ่ะมันก็ดีทั้งคู่อ่ะ
ยิงคู่ พอกัน
พอๆกัน แต่อันนี้รุ่นนี้ดันอะไรเดี๋ยวก็
อ๋อ ดันเดินอะไรกำลังดีกว่า
ดันเนินดีกว่า
บางคนก็เถียงว่า36ไปดีกว่าบางคนว่า 34ดีกว่า
มันแล้วแต่เฟืองอ่ะเฟืองช้าก็ ถ้าเฟืองช้ามันก็หนืดหน่อย เฟืองช้ามันก็ได้หน้างาน
ไปดีกว่านี้
แต่ถ้าเฟืองเร็วมันได้ล่างถนนไง
กระบะ3 มิตร
ลงจังรอยเดิมเนี่ยลงจัง แกเล่นฟังไปหมดแล้วคันข้างล่างของปูเดียวดิ เอ๊ะ
โอ้โห โอ้โห ฝาเปิดเรียบร้อย แล้วแกเปิดแล้ว
เย็นเย็น ไปพี่น้อง
อันนี้ป้ายเกาะเลนชัยนะครับ เสี่ยเป๊กนะครับ เสี่ยเป๊กนี่มีทั้งรถบัสรถพ่วงเลยเนาะ ล้อลอยเว้ย เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีว่า ตัวนี้มันอัตราทดมันเท่าไหร่นะครับต้องดูอีกที เดี๋ยวดูว่าตัวนี้อัตราทด เกียร์ถอยมันเท่าไหร่เกียร์ซีเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ โอ้โหแซะ เอาแซะกันแล้ว เมื่อกี้วิกเตอร์ผมว่ามันถอยดีกว่านี้นะไม่รู้ว่าคิดเองเปล่า แต่วิกเตอร์นั้นมันเกียร์ M109 แล้วแต่อันนี้มัน ZF นะครับ เดี๋ยวเราดูอัตราทดว่ามันต่างกันแค่ไหน กับพลัง Hino AO9C ครับหรือชื่อทางการก็ A09C นะครับ นี่ฮะ ขนาดประมาณ 8,900 ซีซี นะครับ344แรงม้า แต่ว่าใน New Profia ตัวใหม่นะ ตัวนั้นอ่ะมันจะเป็นเครื่อง 380 ละเป็น twin turbo ครับ มาต่อลูก กลับ แล้วครับ โอเคก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับก็กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดคลิป เด็ดๆใหม่ๆนะครับ ขอคนละ1ไลค์นะครับ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กับทุกคน เอาละเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ ฝากด้วยครับผม สำหรับช่องนี้นะครับ